ถ้าคุณคิดว่านิยายประวัติศาสตร์น่าเบื่อคิดใหม่ วันนี้จะมาแนะนำนิยายบางระจันของไม้เมืองเดิม ซึ่งเป็นนิยายรุ่นคุณพ่อ ตอนนี้น่าจะเป็นปู่แล้วล่ะ นิยายจะพาคุณย้อนไปสู่ศึกสุดท้ายในสมัยอยุธยาของชาวบ้านบางระจัน กับการต่อสู้สุดระห่ำที่ไม่มีวันลืม เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่สงครามเลือดเดือด แต่เต็มไปด้วยความรัก มิตรภาพ และศรัทธาที่แรงกล้า คนธรรมดาที่รวมพลังกันปกป้องบ้านเกิด พวกเขาไม่ได้แค่สู้เพื่อชัยชนะ แต่เพื่อเกียรติยศ ที่น่าสนใจคือ ชื่อบทของนิยายบางระจันได้นำบทพระราชนิพนธ์โคลงภาษิตนักรบของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมาใช้ ซึ่งสอดคล้องลงตัวกับเนื้อเรื่องพอดี ไม่เพียงเท่านั้นโคลงบทนี้ยังถูกนำไปใช้แต่งเป็นเพลงประกอบละครเวทีเรื่องเกียรติศักดิ์ทหารเสือ จนกลายเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย ถ้าคุณชอบนิยายที่อ่านแล้วใจเต้นแรงเหมือนอยู่กลางสมรภูมิ ก็ต้องลองอ่านบางระจัน แล้วถ้าชอบการรีวิวแบบนี้ follow เราด้วย